เอฟเอคัพที่ขยับวันเตะเร็วขึ้นนะครับก็เล่าให้ผลให้ฟังแล้วกันตอนแรกมันคือ 22 มิถุนายน ปรากฏว่าคือ 22 มิถุนายนเนี่ยมันคือวันที่ทางสปอนเซอร์หลักอย่างช้างเนี่ยเขาเล็งไว้อยู่แล้วมันก็ต้องแจ้งสปอนเซอร์ให้ทราบฉะนั้นเป็นการเปลี่ยนพวกนี้มันต้องให้สปอนเซอร์รับทราบด้วยนะครับถามว่าความเดือดร้อนเนี่ยมีกันไหมเนี่ยสปอนเซอร์เขาก็ต้องอนุญาตก่อน
อืม ค่ะ
อนุญาตเสร็จปั๊บเนี่ยถึงมาคุยกับทีมแน่นอนก็ต้องลงวันกันตามเนี้ยพอเป็นวันที่1เนี่ย ถ้าเราพูดกันตามตรงนะครับไอ้ของ BU อ่ะไม่ค่อยกระทบหรอกสัญญามันยังมีระยะยาวอยู่หลายคน แต่ว่านักเตะของดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเนี่ยส่วนใหญ่สัญญาก็จบฤดูกาลนี้กัน
อืม
นะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายถ้าไปเตะช่วงปลายเดือนมิถุนาเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินเดือนเพิ่มเดือนมิถุนาเดือนหนึ่งแต่ถ้าคุณเตะ1มิถุนาเนี่ยคุณอาจจะจ่ายเดือนพฤษภาอย่างเดียวก็ได้
อืม ใช่
แล้วก็วันที่1คุณก็เป็นโบนัสไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าพอขยับมาเร็วขึ้นเนี่ย อาจจะมีหลายคนไม่เห็นด้วยนะแต่ผมมองว่าถ้ากระทบสุดอ่ะมันคือของดราก้อนปทุมวัน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วนักเตะเนี่ยที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยของดราก้อนปทุมวันเนี่ย ถ้าใครติดตามบอลเดินสายนักเตะเดินสายทั้งนั้น
ใช่
นะครับถ้าคุณเตะ22มิถุนาเนี่ยคุณพลาดเงินไปหลายบาทเลยนะผมบอกให้แต่อันนี้ก็พูดกันไม่ได้เนาะหมายถึงว่าตามหลักการคือเป็นนักเตะอาชีพคุณจะไปเตะเดินสายไม่ได้แต่ว่าเขาหมดสัญญาแล้วเขาก็เตะได้ไง
อืม ค่ะ อืม
ถึงเวลาเขาก็เซ็นสัญญากับทีมอื่นเอาก็เลยเป็นที่มาว่าอาจจะแน่นอนแหละเห็นใจซึ่งกันและกันเพราะว่าเคสแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นด้วยที่ทีมระดับลีกรองเข้าไปชิงถึง
ค่ะ
FA ครับ
ใช่
ใช่ไหมมันเคยมีแค่เข้ารอบรองคือ JL เชียงใหม่ ก็ เอาเป็นว่า พอมันจบแบบนี้ปุ๊บผมว่ามันก็ happy ending ทุกฝ่ายแต่แน่นอนแหละแรงเหวี่ยงที่แฟนๆไม่โอเคคือมันกลับมากระทบกับการเตรียมทีมชาติ
อืม
เพราะว่าเราเดินทางวันที่2 ไปจีนใช่ไหมล่ะแล้วเราเตะวันที่6ในการไปเยือนจีน
ค่ะ
แล้วไอ้ช่วงก่อนนั้นอ่ะเราน่าจะเก็บตัวก่อน
อืม ใช่
แล้วกลายเป็น BU อ่ะมาเข้าแคมป์ไม่ได้เพราะต้องเตรียม FA ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะตอนแรกเขาถอยไปอ่ะเขาวางไปให้เตะทีหลังเพื่อให้เตะทีมชาติไปก่อนเลย2เกมก็ต้องกลับมานั่งตั้งคำถามกันว่า
อืม
แล้วสมาคมชุดก่อนอ่ะวางให้แบบเนี้ย
อืม
คิดยังไงกับโปรแกรมถูกไหมล่ะ
ใช่
แล้วสมาคมชุดใหม่มาปรับเนี่ยคิดยังไงกับโปรแกรมก็มันก็เหมือนกันนะ
อืม
คือแฟนบอลก็บอกว่าอ้าวคุณปรับแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากการทำงานชุดก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไม่ได้ให้เวลาทีมชาติเลยแต่จริงๆแล้วมันมีหลายเหตุผลเนาะที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละหลายประเด็นนะครับของดราก้อนปทุมวันคุณก็ต้องเห็นใจเขาค่าใช้จ่ายรวมกันจ่ายเพิ่มอีกเดือนหนึ่งก็หลายบาทนะครับเงินเดือนนักบอลหลายคนในขณะที่ทางฝั่งของ
ใช่ ใช่ค่ะ
BU เองเนี่ยผมว่า ตัวหลักของ BU ถ้าว่ากันตามตรงนะครับมันไม่ใช่แกนของทีมชาติที่ EC จะใช้
อืม
ก็ปีเตอร์วีระเทพที่เป็นตัวหลักนะครับที่เหลือก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรก็อาจจะมีชื่ออยู่แล้วก็รอดูประกาศคือ
ใช่ อืม
ตอนนี้มันอย่าเพิ่งไปตีตัวไปก่อนไข้อ่ะเพราะว่ารายชื่อมันไม่ออกด้วยถ
อืมู
กไหมล่ะหรือว่าถ้าเขาตัดปัญหาก็คือ จะเตรียมทีมเลยเอางี้ไหมอ่ะก็ไม่ต้องเรียก BU ไปเลย
เออ
ถูกป่ะ
ใช่
จริงๆเดินทางได้คือเตะเสร็จ1ปุ๊บ2เดินทาง เพราะมันเตะที่สนามมันมีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่
เตะที่ราชบุรีแต่คราวนี้ถ้าปัญหามันเยอะก็ไม่ต้องเรียก
อืม
ถูกไหมล่ะ
จบไป
ก็เอาตัวที่มีไปเลย ก็เรียกตัวใหม่ไปนะครับแต่ก็แน่นอนเกมสำคัญอีก
ใช่
โค้ชเขาต้องได้นักเตะที่เขาต้องการถูกไหมล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอนักเตะไม่ได้ตามต้องการผลงานไม่ได้เขาก็โดนอีก
อืม
นะครับเรื่องมันก็วนเวียนอยู่เท่านี้ฉะนั้น
ใช่
มันเป็นเรื่องของฤดูกาลที่แล้วเนาะก็ไม่อยากไปโทษใครว่าชุดเก่าชุดใหม่อะไรเงี้ยเอาเป็นว่าผมยังไม่วิพากษ์วิจารณ์มากมายนะผมรอดูโปรแกรมใหม่แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าโปรแกรมใหม่ยังเป็นอีหลอบนี้อีกเนี่ย มันก็หนีไม่พ้นการโดนสื่อวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเดิมผมก็ยังคงจะพูดเหมือนเดิมว่าถ้าคุณจัดโปรแกรมอย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ถึงไหนหรอกครับ
ใช่
คุณจะไปเอื้อให้สโมสรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องถูกของคุณแหละเพราะสโมสรเนี่ยคุณจ่ายตังค์เสียเงินกันเยอะแต่ว่าโปรแกรมที่มันออกมาเนี่ยบางรายการถ้ามันแบบเฮ้ยมันสำคัญมากอ่ะคุณก็ต้องวางเพื่อให้ลีกมันเดินได้ด้วยไม่ใช่ให้ทุกคนมารอคุณถูกป่ะ
อืม ใช่
จะหยุดก็หยุดทั้งลีกเลยไม่ใช่แล้วต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่บุรีรัมย์
ใช่
BG ไปเตะก็หยุดเฉพาะคู่บุรีรัมย์ BG ไป
อืม
ทีมอื่นก็เตะไปนะครับแต่ก็ต้องดูโปรแกรมเลกแรกด้วยไม่ใช่จัดเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมา
ค่ะ
จัดเพื่ออะไรเลกแรกไม่แทบไม่มีเลยกลางสัปดาห์มาอัดเลก2เตะกันจนนักบอลเนี่ยเดินเล่นแล้วแฟนบอลก็ด่า
อืม ใช่
บอกว่าเดินเล่นกันไม่มีแรงบอกก็มันเตะกันแบบนี้จะมีแรงได้ยังไงล่ะโปรแกรมมันเตะติดกันนะครับอันนี้คือเหตุผลที่เล่าให้ฟังก็ไม่รู้ว่าจะช่วยชี้แจงอะไรได้บ้างแต่มันคือเรื่องจริง
ใช่ ค่ะ
นะครับการจัดโปรแกรมคือสารตั้งต้นแหละคุณจะอ้างไม่ได้หรอกว่ารู้โปรแกรมอยู่แล้ว แต่ทำไมโค้ชถึงต้องเรียกนักกีฬาของทีมที่มีโปรแกรมหนักล่ะอ้าวก็ ถ้าคุณรู้โปรแกรมคุณต้องจัดให้มันพยายามหลบหลีกกันเพื่อให้เขาเรียกได้ถูกไหม
อืม ใช่
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ